คำทำนายจากหมอปลายที่บอกว่านี่คือหนึ่งในนิมิตที่แรงและชัดที่สุดในชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แผนที่ประเทศไทยอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภาคใต้ตอนล่าง โดยเฉพาะสงขลาอาจกลายเป็นเมืองใต้น้ำ คุณจะเชื่อไหม แล้วทำไมต้องเป็นสงขลา ทำไมต้องเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเราควรเตรียมตัวยังไง ถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆ ถ้าอยากรู้คำตอบ ฟังคลิปนี้ให้จบจนวินาทีสุดท้ายด้วยนะครับ และก่อนฟังต่อ ขอความกรุณาคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปนี้ และอย่าลืมพิมพ์ความคิดเห็นหรือมุมมองของคุณเกี่ยวกับคำทำนายครั้งนี้ในช่องคอมเมนต์ เพื่อช่วยกันแบ่งปันเรื่องราวและเตือนคนที่คุณรักไปพร้อมกันครับ สัญญาณแรกและคำเตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ มีคืนหนึ่งที่บรรยากาศบนผืนแผ่นดินไทยดูเงียบผิดปกติ ลมที่พัดผ่านหน้าต่างห้องของหมอปลายเย็นจัดกว่าทุกคืน อากาศเย็นแบบไม่ธรรมดา เหมือนลมไม่ได้มาจากธรรมชาติ แต่มาจากอีกภพหนึ่งที่กำลังส่งสัญญาณบางอย่างเข้ามา หมอปลายเล่าภายหลังว่า คืนดังกล่าวเป็นจุดเริ่มต้นของนิมิตชุดใหญ่เกี่ยวกับประเทศไทยในอนาคต โดยเฉพาะช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก หรือราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะเป็นปีแห่งการเคลื่อนไหวของน้ำครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย ในสมาธิของหมอปลาย ปรากฏภาพแผนที่ประเทศจากมุมสูงทั้งประเทศ พื้นที่ส่วนบนของแผนที่ยังเห็นผืนดินชัดเจน แต่ครึ่งล่างของประเทศค่อยๆถูกสีน้ำเงินเข้มปกคลุมทับลงมา เหมือนมวลน้ำมหาศาลกำลังกลืนภาคใต้และภาคกลางตอนล่างให้จมอยู่ใต้น้ำ หมอปลายอธิบายว่า ภาพนั้นไม่ใช่น้ำท่วมใหญ่ทั่วไป แต่เป็นภาพของมวลน้ำที่เหมือนฟ้ากำลังเทลงมา เพื่อเปลี่ยนรูปประเทศใหม่ เหมือนเส้นขอบแผ่นดินถูกวาดใหม่ด้วยน้ำแทนดิน เมื่อโฟกัสลงไปที่ภาคใต้ พื้นที่แถบสงขลา ปัตตานี นครศรีธรรมราช และจังหวัดโดยรอบ เริ่มสั่นไหวในนิมิตรุนแรงกว่าพื้นที่อื่น จุดที่เด่นชัดที่สุดคือจังหวัดสงขลา บนแผนที่มีแสงสีแดงวาบขึ้นอย่างฉับพลัน ราวกับถูกทำเครื่องหมายจากเบื้องบนว่าเป็นจุดศูนย์กลางเหตุการณ์ แสงสีนั้นขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีแล้วหายไป แต่ความรู้สึกที่ตามมาคือความเย็นวาบ ขนลุกและหนักอึ้งในใจ หมอปลายระบุว่าเป็นความรู้สึกชัดเจนว่า จังหวัดสงขลาจะต้องเจอเหตุการณ์ใหญ่กว่าที่คนทั้งภาคใต้เคยเผชิญ จากภาพแผนที่และแสงเตือนดังกล่าว หมอปลายตีความว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่ประเทศไทยต้องเจอบททดสอบจากน้ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง และสงขลาจะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุดในคำเตือนครั้งนี้ ตอนที่สอง พายุกรรมและมวลน้ำที่เปลี่ยนแผนที่ เมื่อภาพแผนที่เลือนหาย นิมิตชุดต่อมาปรากฏเป็นฉากเหตุการณ์ต่อเนื่อง หมอปลายเห็นท้องฟ้าที่ภาคใต้มืดครึ้ม แผ่นเมฆหนาทึบ ถูกกดทับ ราวกับถูกบีบให้ปล่อยน้ำ ฝนที่ตกลงมาในนิมิตไม่ใช่ฝนแบบที่คุ้นเคย แต่เป็นฝนที่เทลงมาแบบปิดฟ้า เหมือนน้ำจากฟ้าทั้งหมดถูกเทลงพร้อมกัน เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงฝนธรรมดา แต่คล้ายกับเสียงแผ่นดินทั้งผืนกำลังหายใจแรง ภูเขาเหมือนกำลังหอบก่อนจะปล่อยพลังบางอย่างออกมา หมอปลายเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า พายุแห่งการบิดตัวของจักรวาล พายุแห่งกรรม และพายุแห่งการปรับสมดุล ในเวลาเดียวกัน น้ำจากเทือกเขาทางภาคใต้ ถูกมองเห็นไหลลงมาอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ เหมือนเขื่อนธรรมชาติทุกชั้นถูกเปิดพร้อมกัน น้ำหลากพุ่งลงจากที่สูงสู่พื้นราบอย่างแรงและเร็ว น้ำไม่ได้ไหลแบบธรรมดา แต่เหมือนน้ำมีชีวิต รู้ว่าต้องไปพื้นที่ใด เป้าหมายหลักในนิมิตคือพื้นราบของจังหวัดสงขลา น้ำหลากทะลุผ่านทุ่งนา สวนยาง ถนนหนทาง และบ้านเรือนอย่างไร้สิ่งต้าน เสียงผู้คนตะโกนโกลาหล เสียงเด็กเล็กร้องหาแม่ เสียงสัตว์เลี้ยงแตกตื่น และเสียงสิ่งของกระแทกกันขณะลอยไปตามกระแสน้ำดังกลบทุกอย่าง หมอปลายเล่าว่า ในภาพนิมิต คนจำนวนมากแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะวิ่งหนี น้ำสูงถึงระดับเอวในเวลาไม่นาน บ้านบางหลังถูกน้ำยกทั้งหลัง ก่อนจะพลิกคว่ำและแตกกระจายราวกับกล่องกระดาษ ท่ามกลางเสียงโกลาหลนั้น มีเสียงหนึ่งที่ชัดเจนกว่าทุกเสียง เป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนมาจากใต้ผิวน้ำ เสียงที่หมอปลายเรียกว่า เสียงพรายน้ำ เสียงนั้นพูดเพียงสั้นๆว่า ที่นี่จะจม คำพูดสั้นๆ แต่น้ำเสียงชัดเจน ทำให้ในนิมิตบรรยากาศรอบตัวเย็นลงอย่างน่าขนลุก น้ำในภาพนิมิตไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่เหมือนตัวแทนของกรรมที่จะเข้ามาปรับสมดุลพื้นที่บางส่วนของภาคใต้ ภาพต่อมาคือ เมืองสงขลาบางส่วนหายไปจากแผนที่ชั่วคราว มวลน้ำสีดำปิดทับทุกอย่าง ตึก ถนน ตลาดและหมู่บ้านต่างๆ เหลือให้เห็นเพียงยอดหลังคาบ้านบางแห่งโผล่ขึ้นมาเป็นจุดๆ คล้ายเกาะเล็กๆ ลอยอยู่กลางทะเลน้ำจืดขนาดมหึมา แผนที่ประเทศไทยในนิมิต ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจน ส่วนบนยังพอมองเห็นแผ่นดินเชื่อมต่อกันเป็นผืน ส่วนล่างถูกสายน้ำสีดำสนิทปกคลุมจนไม่เห็นผืนดิน หมอปลายอธิบายว่า ภาพนี้เปรียบเหมือนคำเตือนว่า ช่วงหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยอาจอยู่ในภาวะที่ภาคใต้ตอนล่างเหมือนถูกน้ำล้อมรอบ กลายเป็นพื้นที่ที่รูปแบบภูมิประเทศไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่แค่ระดับน้ำท่วม แต่หมายถึงแนวชายฝั่ง แม่น้ำ และพื้นที่ราบหลายแห่งจะถูกเปลี่ยนรูปอย่างถาวร ตอนที่สาม ผู้เฝ้าเขตภัยพิบัติและเงายักษ์ไร้หน้า เมื่อน้ำสีดำปกคลุมเมืองสงขลาในภาพนิมิตเรียบร้อยแล้ว นิมิตชุดต่อมาแสดงให้เห็นเงาร่างสีขาวลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ร่างนั้นโปร่งบาง สูงยาว เคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับเวลาในอีกมิติหนึ่ง เงาขาวลอยผ่านไปตามแนวที่เดิมเคยเป็นถนนใหญ่ของเมือง ราวกับกำลังตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกน้ำกลืนไป หมอปลายระบุว่า เงานี้ไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่ผี และไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่คุ้นเคย แต่มีลักษณะเหมือนวิญญาณของน้ำ หรือผู้เฝ้าเขตภัยพิบัติที่จะปรากฏเฉพาะเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เงาขาวลอยไปจนถึงเขตชายทะเล จุดชมพระอาทิตย์ตกของสงขลา จากนั้นจึงยกมือชี้ขึ้นไปยังท้องฟ้า ท้องฟ้าซึ่งเดิมหม่นเทาเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำในทันที มีเส้นสายฟ้าฟาดสีขาวแตกกระจายเต็มผืนฟ้า คล้ายฟ้าถูกฉีกออก ก่อนจะหมุนรวมกันเป็นช่องเปิดขนาดใหญ่ คล้ายประตูบนท้องฟ้า เมื่อประตูฟ้าถูกเปิดออก น้ำทะเลด้านล่างเริ่มหมุนวน เกิดหลุมดำกลางผิวน้ำ ลมพัดแรงราวกับร้องไห้ ฟ้าเป็นสีม่วง ทะเลเป็นสีดำ และแผ่นดินสั่นสะเทือนรุนแรง หมอปลายตีความว่า ภาพนี้สื่อถึงช่วงเวลาที่พลังงานของโลกและพลังกรรมของผืนแผ่นดินกำลังถูกขยับพร้อมกัน จากนั้นนิมิตก็ขยายกว้าง เห็นผู้คนจำนวนมากในสงขลากำลังหนีน้ำที่ทะลักเข้าเมืองอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่นาน น้ำก็มากพอจะยกบ้านทั้งหลังให้ลอย ก่อนจะกระแทกและแตกกระจาย ผู้คนบางส่วนอยู่บนหลังคา บางส่วนเกาะระเบียงชั้นสองของอาคาร ในบางฉากของนิมิตมีเสียงเด็กผู้ชายร้องขอความช่วยเหลือ เสียงบอกว่าน้ำมาถึงคอแล้ว เสียงเหล่านี้ปรากฏเพื่อย้ำถึงความฉับพลันของเหตุการณ์ และเตือนให้ผู้คนไม่ประมาทต่อภัยจากน้ำ เมื่อภาพภาคใต้ค่อยๆเลื่อนขึ้นจากมุมมองระดับเมือง กลายเป็นภาพมุมสูงทั้งภูมิภาค หมอปลายเห็นเส้นพลังงานใต้ดิน เป็นเส้นแสงยาววิ่งอยู่ใต้ผืนดิน ลักษณะคล้ายรากไม้สีทอง แต่สว่างผิดปกติ เส้นนั้นกระตุกแรงครั้งหนึ่งทำให้แผ่นดินสั่น และน้ำที่ขังอยู่ในที่ต่ำหลายแห่งปะทุขึ้นจากพื้น ไม่ใช่น้ำท่วมจากฟ้า แต่เป็นน้ำประทุจากใต้ดิน น้ำจากชั้นบาดาล รอยแตกใต้ทะเล และโพรงใต้เขาถูกผลักขึ้นมาบนผิวดินอย่างรุนแรง หมอปลายเรียกเหตุการณ์นี้ว่า น้ำที่ไม่มีในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ น้ำประทุจากเบื้องลึกของโลก จากนั้นเสียงในนิมิตก็ดังชัดว่า แผ่นดินภาคใต้กำลังจะเปลี่ยนรูป คำว่าเปลี่ยนรูปในคำทำนายนี้ไม่ได้หมายถึงน้ำท่วมชั่วคราวเท่านั้น แต่หมายถึง แนวชายฝั่งบางส่วนจะไม่เหมือนเดิม เส้นทางน้ำธรรมชาติอาจเปลี่ยนไป พื้นที่บางแห่งจะไม่สามารถกลับไปมีสภาพอย่างที่เคยเป็น ช่วงท้ายของนิมิตในตอนนี้ ปรากฏเงายักษ์ไร้หน้า สูงเท่าเสาไฟ ยืนกลางมวลน้ำ ร่างคล้ายมนุษย์แต่ไร้ดวงตา ไร้ปาก มีแต่ความว่างเปล่าบนใบหน้า เงายักษ์ก้มลงมามองพื้นที่ภาคใต้ เอียงศีรษะช้าๆ เหมือนสำรวจ ก่อนจะเปล่งเสียงทุ้มต่ำว่า มนุษย์ไม่เคยฟัง ประโยคสั้นๆนี้ถูกมองว่าเป็นการตอกย้ำว่า เตือนกันมาหลายครั้งแล้ว แต่คนส่วนหนึ่งยังคงประมาทไม่สนใจสัญญาณจากธรรมชาติ และคำเตือนทางจิตวิญญาณ ตอนที่สี่ ปีที่น้ำเดินและปีที่น้ำล้ม หลังจากภาพของภาคใต้สงบลงชั่วคราว นิมิตใหม่ปรากฏเป็นภาพแผนที่ประเทศทั้งประเทศจากมุมสูง แทนที่จะเห็นเป็นสีของภูมิประเทศตามปกติ กลับกลายเป็นภาพคล้ายแผงวงจรเรืองแสง เส้นพลังงานเชื่อมต่อกันทั่วทั้งแผ่นดิน ภาคใต้เรืองแสงแรงที่สุด โดยเฉพาะบริเวณสงขลา สีที่เห็นคือสีน้ำเงินคล้ำ หมอปลายอธิบายว่า เป็นสีของน้ำที่รอวันไหลทับซ้อน เป็นสีของวิญญาณผู้เฝ้าผืนดินที่กำลังทำหน้าที่ชำระกรรม ต่อมาท้องฟ้าด้านบนแผนที่เริ่มหมุนวน เกิดเป็นเกลียวเมฆจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ แผ่ขึ้นทางภาคกลางและภาคเหนือ สีของเมฆเปลี่ยนจากเทาอ่อนไปสู่เทาเข้ม จนกลายเป็นดำสนิท มีเส้นแสงสีม่วงสว่างวิ่งอยู่ภายใน ราวกับท้องฟ้าถูกกรีดเปิด ในขณะเดียวกันมีเสียงพรายกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในนิมิตว่า เตรียมตัว ทุกภาคต้องเตรียมตัว คำทำนายระบุว่าช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ราวพศ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่ผืนน้ำลุกฮือ ไม่ใช่เพียงภาคใต้ แต่ทุกภาคของประเทศไทยจะได้รับผลกระทบในระดับต่างกันไป โดยภาคใต้คือจุดที่หนักที่สุด หมอปลายแบ่งคำเตือนออกเป็นสองช่วงสำคัญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่น้ำเริ่มเดิน คือปีที่มีสัญญาณชัดเจนว่าน้ำกำลังเคลื่อนตัว เสียงน้ำ เสียงแผ่นดิน และพฤติกรรมของสัตว์จะผิดปกติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีที่น้ำล้ม คือปีที่ผลของน้ำปรากฏชัด ทั้งในรูปของน้ำท่วม การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ หรือระบบน้ำใต้ดินที่ไม่เหมือนเดิม ในคำบอกเล่ามีการกล่าวถึง สาม สัญญาณเตือนก่อนเกิดเหตุรุนแรง ดังนี้ หนึ่ง เสียงคล้ายฟ้าผ่าโดยไม่มีเมฆฝน ฟ้าปลอดโปร่ง แต่มีเสียงดังเหมือนเหล็กหนักกระแทกกันใต้ดิน สอง ระดับน้ำขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่มีสัญญาณล่วงหน้า น้ำท่วมบางพื้นที่ ทั้งที่ฝนไม่ได้ตกหนักในพื้นที่นั้น สาม สีของน้ำทะเลและน้ำในบางพื้นที่เข้มผิดปกติ น้ำกลายเป็นสีดำหม่นเข้ม เหมือนมีพลังบางอย่างเจือปนอยู่ เมื่อสามสัญญาณนี้เกิดครบ คำทำนายระบุว่าจะเปรียบเสมือนประตูน้ำเปิดออกเต็มที่ ภาพนิมิตต่อมาแสดงให้เห็นพฤติการสัตว์ผิดธรรมชาติ นกบินวนไปมาเหมือนหลบอะไรบางอย่าง ปลาใกล้ชายฝั่งกระโดดขึ้นจากน้ำรัวๆ สุนัขเห่าหอนไปยังทิศทางทะเลทั้งที่ไม่มีสิ่งใดให้เห็น แมลงบางชนิดย้ายขึ้นที่สูงโดยไม่มีเหตุตามสภาพอากาศทั่วไป เสียงพรายกระซิบให้คำเตือนว่า อย่าอยู่ใกล้ทะเลในคืนที่ลมเงียบ เพราะทะเลกำลังหายใจเพื่อเตรียมพัดกลับมา ในคำทำนายช่วงนี้ยังมีประโยคสำคัญอีกตอนหนึ่งว่า ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่น้ำเดิน ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่น้ำล้ม แผ่นดินเตือนให้พร้อมก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คำพูดนี้ถูกใช้เป็นสรุปใจกลางของคำเตือนชุดใหญ่ ว่าช่วงสองปีนี้จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มองได้เป็นการปรับสมดุลของผืนดินและผืนน้ำ ตอนที่ ห้า หลังพายุใหญ่และแสงใหม่ของไทยและไทย แม้คำทำนายจำนวนมากจะพูดถึงภัยและน้ำท่วมใหญ่ แต่ตอนท้ายของนิมิตทั้งหมดไม่ได้จบด้วยภาพความหายนะ หากจบด้วยภาพการเริ่มต้นใหม่ของประเทศไทย เมื่อพายุใหญ่ในนิมิตผ่านไป น้ำที่เคยท่วมจนเกลื่อนแผ่นดิน ค่อยๆลดระดับลง เผยให้เห็นพื้นดินแตกระแหง คล้ายแผ่นดินที่เพิ่งผ่านการเจ็บป่วยหนัก แต่มีชีวิตอยู่ ท่ามกลางซากปรักหักพัง หมอปลายเห็นแสงสีทองนวลพุ่งขึ้นจากพื้นดินหลายจุดทั่วประเทศ แสงนั้นไม่ใช่แสงจากเทวดา แต่เป็นแสงจากแรงศรัทธาและความรักของคนไทยที่มีต่อกัน พลังนี้เกิดจากการจับมือกันฝ่าวิกฤต ช่วยเหลือกันในวันที่ทุกคนแทบไม่เหลืออะไร ในภาพนิมิตมีภาพคนไทยจำนวนมากยืนเคียงข้างกัน คนที่เคยอยู่ห่างไกลทางความคิดกลับมามองหน้ากัน คนที่เคยแตกแยกหันมาจับมือ คนที่เคยสิ้นหวังกลับมีแววตาแห่งความมุ่งมั่นใหม่ นิมิตแสดงให้เห็นว่าหลังเหตุการณ์ใหญ่ คนไทยจำนวนมากจะหันมามองว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตใหม่อีกครั้ง ในห้วงเวลานั้นมีเสียงหนึ่งที่หมอปลายตีความว่าเป็นเสียงของแผ่นดินไทยเอ่ยขึ้นว่า ข้าจะไม่ทิ้งพวกเจ้า แต่เจ้าต้องไม่ทิ้งกัน เมื่อเจ้าร่วมมือกัน ข้าจะให้โอกาสใหม่ และโอกาสครั้งนี้จะเป็นโอกาสใหญ่ที่สุดในรอบหลายร้อยปี จากนั้นแสงสีทองจากทุกภูมิภาคก็เชื่อมต่อกัน กลายเป็นเส้นพลังงานใหญ่ พาดผ่านตั้งแต่เหนือ อีสาน กลาง ใต้ เหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่สูบชีวิตใหม่เข้าสู่ทุกพื้นที่ ใจกลางประเทศ ปรากฏเสาแสงขนาดใหญ่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของประเทศไทย หมอปลายอธิบายว่า ช่วงหลังปี สองห้าหกเก้า เป็นต้นไป ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โครงสร้างภายในของประเทศ แม้จะมีร่องรอยบาดแผล แต่จะเข้มแข็งขึ้น ความสามัคคีของคนไทยจะกลับมาเด่นชัด ด้านเศรษฐกิจ โอกาสและโชคลาภในระดับประเทศจะเริ่มไหลเข้ามา ความสงบในระยะยาวจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าหลายสิบปีที่ผ่านมา ท้ายสุด คำทำนายนี้ไม่ได้ต้องการให้ผู้คนจมอยู่กับความกลัว แต่มุ่งหวังให้ หนึ่ง มีสติและไม่ประมาทต่อสัญญาณธรรมชาติ สอง เตรียมตัวในทางกายเท่าที่ทำได้ในการรับมือภัยจากน้ำ สาม เตรียมใจในทางจิตให้พร้อมช่วยเหลือกันและกัน ในมุมมองของคำทำนายชุดนี้ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงเป็นทั้งปีแห่งการสอบใหญ่ของประเทศไทย และเป็นประตูไปสู่ยุคใหม่ที่อาจมั่นคงและสงบร่มเย็นกว่าเดิม หากคนไทยไม่ละทิ้งกัน และไม่มองข้ามคำเตือนจากผืนดินและผืนน้ำอีกต่อไป